เลิกด่านทำไมนะครับ ผมเคยแนะนำไปแล้วนะในการตรวจ เรียกตรวจฉี่ประชาชนนะครับมีกล้องไหม พี่ เขาเรียกตรวจฉี่พี่เขาได้กรอกเอกสารไหม
อะไรพี่
เขากรอกตรวจฉี่พี่ได้กรอกเอกสารไหม
ไม่เอา
พี่ตรวจ เหตุใดถึงเรียกตรวจพี่อ่ะ
ไปดูดิผมไปเยี่ยวเห็นเมื่อกี้เนี่ย
นะ
บอกไปเยี่ยวเมื่อกี้เนี่ย
ได้ตรวจฉี่ไหม
ผมไม่ตรวจเมื่อกี้ผมไม่ตรวจ
ไม่ตรวจฉี่ใช่ไหม เนี่ยเมื่อกี้นะเห็นผมผ่านมาพอดี เนี่ยมีกล้องตัวนี้ตัวเดียวผมก็เคยติเคย คุยไปแล้วในเรื่องของการตรวจฉี่ประชาชนนะฮะตรงนี้ไม่มีกล้องนะ กล้องวงจรปิดCCTV ไม่มีนะครับ จุดตรวจนนตาเถนนะครับเนี่ยมีกล้องตัวเดียวเนี่ยผมเคยท้วงติงไปแล้วนะครับในการปฏิบัติหน้าที่นะฮะ เห็นไหมเพื่ออะไรไม่เข้าใจ ไหนบอกว่า พวกคุณปฏิบัติตามคำสั่ง นะครับที่ให้นั่นผมแล้ว พี่ตรงนี้เมื่อกี้ไม่เห็นมีกล้องล่ะในการตรวจฉี่ประชาชนเมื่อกี้นะได้
ผมจะไประงับเหตุ
นะ
มีคนอาละวาด
ผมถามว่าตรงนี้มีกล้องไหมกล้องวงจรปิดอ่ะ
ทำไมครับ
เหมือนตรงนี้ มีกล้องเมื่อกี้น่ะตรวจฉี่เขาน่ะมีกล้องไหม
เดี๋ยวผมจะไปทำงานแป๊บ
ผมถามว่าตรงนี้มีกล้องไหม
เอา
กล้องตรงนี้ในการตรวจฉี่ประชาชนเนี่ยคุณมีกล้องไหมติดกล้องไหมเมื่อกี้น่ะ
นี่กล้องนี่
มีตรงไหนอ่ะ
นี่ครับนี่
มันมีกล้องสองตัวตรงนี้ตรวจฉี่เขาอ่ะ
เดี๋ยวผมจะไปทำงานก่อนแล้วไปเหตุดู
เดี๋ยวผมจะสอบถามท่านรอง
ครับถามเลยครับ
โอ้ เคยบอกเคยท้วงติงไปแล้วในการตรวจฉี่ประชาชนนี่ก็ย้อนสอนมาอีกแล้ว เอาเข้าไป นะครับ ผมเคยท้วงติงเคยสอบถามเคยนี่ไปแล้วว่าในการตรวจฉี่หรือว่าการเรียกตรวจประชาชนมันต้องมีกล้องขั้นตอนวิธีปฏิบัติขั้นตอนการตั้งจุดตรวจยังไงบ้าง เนาะ เนี่ยมีกล้องตัวเดียวเนี่ยครับตรงที่จุดตรวจนนตาเถนป้อมยามนนตาเถนเนี่ยตรงนี้เรียกเขามาตรวจฉี่ประชาชนแต่ไม่มีกล้องวงจรปิดนะครับจริงๆมันต้องมีนะครับในการปฏิบัติหน้าที่เรียกประชาชนตรวจฉี่เนี่ยมันต้องมีกล้องตรงนี้เพื่อตรวจสอบเพื่อให้เจ้า ผู้บัญชาดูขั้นตอนวิธีปฏิบัติ นะครับ ไม่ปรับปรุงเอาซะเลย นี่เหลือท่านรองที่รับปากรับคำผมว่าจะ กำชับในเรื่องของขั้นตอนปฏิบัติ
ไปตัวเป็นง่ายลูก เอาน้อยไป
เรียกตรวจประชาชนไม่ดูคำสั่งไม่ดูระเบียบวิธีปฏิบัติ ไม่ตรวจฉี่เอาอำนาจใดไปตรวจฉี่ประชาชน นู่น จอดอยู่นู่นเรียกตรวจฉี่ประชาชนนู่น ใครเป็นคนสั่งมาอนุมัติมาให้ในการตั้ง ท่านรองผู้กำกับสภ.โนนแดงนะครับ ท่านได้หรือไม่ในการตั้งจุดตรงนี้หรือไม่ ไหนบอกผมว่า ปรับปรุงจุดตรวจ มีการที่จะ ติดกล้องเพิ่มอีกตัวหนึ่งตรงที่ตรวจฉี่ประชาชนไง ไหนบอกว่ารับปากผมแล้วไงว่าจะมีการปรับปรุงให้ดีขึ้นไงอันนี้ไม่เห็นมีอะไรเลย มีกล้องตัวเดียวอ่ะเรียกมาตั้งตรวจฉี่ประชาชนเนี่ย ท่านรองผู้กำกับสภ.โนนแดง อธิบายให้ผมฟังหน่อย เนี่ย ปรับปรุงตรงไหนอ่ะ ฮะปรับปรุงตรงไหน ไม่เข้าใจ ผมเคยบอกถ้าทำถูกต้องตามระเบียบคำสั่งพวกคุณอย่าให้ลูกน้องคุณตั้งคุณเลิกตั้งสิคุณตั้งไปเลยไม่ต้องกลัวหรอก คุณโปร่งใสต้องตรวจสอบได้สามารถที่จะตรวจสอบสามารถสอบถามได้ นี่อะไร อะไรของพวกคุณเนี่ยฮะ อะไร ไม่เข้าใจจริงๆเลย ท่านรอง สอบถามหน่อยท่านรองผู้กำกับสภ.โนนแดง มันยังไงกันแน่ มันตั้งตรวจฉี่ประชาชนกล้องก็ไม่มีตรงที่จุดตรวจไม่มีกล้องวงจรปิดนะ ขั้นตอนวิธีปฏิบัติในการตรวจฉี่ประชาชน ไม่มีการกรอกเอกสารเลย ไม่เข้าใจ ตั้งตรวจฉี่ประชาชน